การปฏิวัติเม็กซิโกเป็นที่รู้จักกันในนามสงครามกลางเมืองเม็กซิโก เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งครั้งสำคัญเกิดขึ้นระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมเม็กซิโกและรัฐบาลเม็กซิโกอย่างรุนแรง แม้ว่างานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้จะมุ่งเน้นไปที่การปฏิวัติในระดับท้องถิ่นและภูมิภาค แต่ถึงกระนั้น เหตุการณ์นี้เป็นการปฏิวัติในระดับชาติเลยทีเดียว การปฏิวัติปะทุขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดยเป็นผลมาจากความล้มเหลวของระบอบที่ปกครองโดยปอฟิริโอ ดิอาซที่ยาวนานกว่า สามสิบเอ็ด ปี แต่ไม่สามารถหาผู้สืบทอดระบอบในตำแหน่งประธานาธิบดีได้ ส่งผลให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญครั้งใหญ่ในหมู่ชนชั้นนำ ซึ่งเปิดโอกาสให้กลุ่มเกษตรกรก่อการจลาจล เจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่งที่มีนามว่าฟรานซิสโก อิมาเดโร ท้าทายอำนาจของระบอบดิอาซผ่านการเลือกตั้งและจากผลการเลือกตั้งทำให้เกิดการกบฏตามแผนซานหลุยส์โปโตซี การปะทะกันด้วยอาวุธที่เกิดขึ้นได้ขับไล่ดิอาซออกจากอำนาจ การเลือกตั้งครั้งใหม่จัดขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ผลักดันให้มาเดโรขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งมีพื้นฐานมาจากการต่อต้านระบอบของดิอาซในวงกว้าง การเลือกตั้งในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เป็นตัวเร่งให้เกิดการก่อกบฏในทางการเมืองการปฏิวัติเกิดขึ้นจากองค์ประกอบความขัดแย้งของเหล่าชนชั้นนำที่เป็นปฏิปักษ์กับดิอาซโดยมาเดโรและปันโชบิยา และความขัดแย้งขยายไปสู่กลุ่มคนชั้นกลาง กลุ่มชาวนาในบางภูมิภาค และองค์กรของแรงงาน ในเดือนตุลาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด มาเดโรได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นในการเลือกตั้งที่เป็นอิสระและยุติธรรม ฝ่ายต่อต้านระบอบใหม่ของเขามาจากทางฝั่งอนุรักษ์นิยมที่มองว่าเขาอ่อนแอเกินไปและหัวเสรีนิยมมากเกินไป และฝั่งอดีตนักปฏิวัติด้วยกัน และกลุ่มผู้ถูกยึดทรัพย์ที่มองว่าเขานั้นเป็นนักอนุรักษ์นิยมมากเกินไป ประธานาธิบดีมาเดโรและรองประธานาธิบดีโคเซมาริอาปิโนซัวเรสถูกบังคับให้ลาออกในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม และทั้งคู่ก็ถูกลอบสังหาร ระบอบการเมืองฝ่ายต่อต้านของการปฏิวัติของวิกโตเรียโน อูเอตาก้าวขึ้นสู่อำนาจโดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผลประโยชน์ทางธุรกิจและผู้สนับสนุนเดิมในระบอบเก่า ประธานาธิบดีอูเอตาอยู่ในอำนาจในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม จนถึงเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เมื่อเขาถูกขับไล่ออกจากอำนาจโดยกองกำลังผสมของฝ่ายปฏิวัติในระดับภูมิภาคเมื่อฝ่ายปฏิวัติพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงทางการเมืองระหว่างกันแต่สุดท้ายก็ล้มเหลว เม็กซิโกจึงตกอยู่ในวังวนของสงครามกลางเมือง ฝ่ายรัฐธรรมนูญนิยมที่นำโดยเจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่งนามว่าเบนุเซียโน กาลันซาก้าวขึ้นเป็นผู้ชนะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เขาสามารถกำจัดกองทัพปฏิวัติของปันโชบิยาอดีตสมาชิกฝ่ายรัฐธรรมนูญนิยมและผลักไสให้เอมิเลียนซาปาตากลับไปสู้รบในรูปแบบสงครามกองโจร ซาปาตาถูกลอบสังหารในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยสายลับที่ประธานาธิบดีการันซาส่งไป การปะทะกันด้วยอาวุธกินเวลาเกือบทศวรรษในคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และเกิดขึ้นหลายระยะ เมื่อเวลาผ่านไป การปฏิวัติเปลี่ยนจากการกบฏเพื่อต่อต้านระบอบของดีอาร์ต ไปเป็นสงครามกลางเมืองหลายฝ่ายในบางภูมิภาคโดยมีการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจผ่านการต่อสู้ระหว่างฝ่ายต่างๆในการปฏิวัติ ผลที่สำคัญประการหนึ่งคือมีการยุบและกองทัพสหพันธรัฐในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งฟรานซิสโก มาดูโรดำเนินการเมื่อเขาได้รับการเลือกตั้งในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และอูเอตาใช้เหตุนี้ในการโค่นอำนาจมาดูโร กองกำลังปฏิวัติรวมมือกันต่อต้านระบอบต่อต้านการปฏิวัติของอูเอตาและสามารถกำจัดกองทัพสหพันธรัฐได้แม้ว่าความขัดแย้งส่วนใหญ่จะเป็นสงครามกลางเมืองแต่มหาอำนาจต่างชาติที่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ในเม็กซิโกเป็นผู้กำหนดผลของความขัดแย้งอำนาจในเม็กซิโก สหรัฐเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์นี้ จากประชากรของเม็กซิโกจำนวน สิบห้า ล้านคนความสูญเสียเกิดขึ้นในระดับสูงแต่การประมาณการตัวเลขนั้นแตกต่างกันอย่างมากอาจมีประชาชนเสียชีวิต หนึ่งจุดห้า ล้านคนและมีผู้ลี้ภัยไปต่างประเทศเกือบอีก สองแสน คนซึ่งส่วนใหญ่ได้ลี้ภัยไปยังสหรัฐ นักวิชาการหลายคนเห็นว่าการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเม็กซิโกคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เป็นจุดยุติการปะทะกันทางอาวุธสภาพเศรษฐกิจและสังคมดีขึ้นตามข้อตกลงของนโยบายฝ่ายปฏิวัติ เพื่อให้สังคมใหม่เกิดขึ้นภายใต้กรอบของสถาบันของฝ่ายปฏิวัติที่เป็นทางการโดยมีรัฐธรรมนูญเอื้อให้เกิดกรอบสถาบันดังกล่าวช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มักถูกเรียกว่าเป็นระยะแห่งการปฏิวัติ ในฐานะที่เป็นรัฐบาลที่มีความมั่นคงทางอำนาจฝ่ายบาทหลวงและสถาบันคาทอลิกถูกโจมตีในคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และรัฐธรรมนูญคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ของฝ่ายปฏิวัติได้ถูกนำมาใช้ ความขัดแย้งทางอาวุธครั้งนี้ มักได้รับการอธิบายว่า มีลักษณะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางสังคมการเมืองที่สำคัญที่สุดของเม็กซิโกและเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ความวุ่นวายครั้งใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ มันทำให้เกิดแผนการสำคัญในการทดลองและปฏิรูปองค์การทางสังคม การปฏิวัติก่อให้เกิดระบอบทางการเมืองที่เกิดขึ้นด้วยความยุติธรรมทางสังคม จนกระทั่งเม็กซิโกได้ผ่านกระบวนการปฏิรูปทางเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมซึ่งเริ่มขึ้นในคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และต่อไปนี้เรื่องเราสาระดีจะพาท่านผู้ชมไปรับชมการปฏิวัติเม็กซิโก และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ความวุ่นวายครั้งใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ยุคปอร์ฟิเรียโตคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ของประวัติศาสตร์เม็กซิโกซึ่งถูกครอบงำโดยนายพลปอร์ฟิริโอ ดิอาสซึ่งกลายเป็นประธานาธิบดีของเม็กซิโกในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก และปกครองค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานจนกระทั่งเขาถูกบีบบังคับให้ลาออกในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีของมานูเอล กอนซาเลส โฟเรส พันธมิตรของเขาในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดิอาซได้ลงแข่งขันเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งและเป็นประธานาธิบดีจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออนุญาตให้ประธานาธิบดีลงเลือกตั้งใหม่โดยไม่จำกัดวาระ ดิอาซได้ท้าทายค่านิยมทางการเมืองของอดีตประธานาธิบดีเบนิโต ซัวเรส ที่เสนอให้ประธานาธิบดีไม่มีการเลือกตั้งเพื่อกลับมาใหม่ ในช่วงยุคปอร์ฟิเรียโตมีการเลือกตั้งแต่ก็ไม่สม่ำเสมอต่อเนื่อง แม้ว่าดิอาซจะประกาศต่อสาธารณะในช่วงที่เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวเจมส์คลีแมนว่า เขาจะไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เพื่อจะหลุดพ้นจากกิจกรรมทางการเมืองที่วุ่นวาย แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจและลงรับสมัครเลือกตั้งเมื่อครั้งขณะมีอายุ แปดสิบ ปี การเลือกตั้งในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เป็นเหตุการณ์ทางการเมืองที่มีความสำคัญต่อการปฏิวัติเม็กซิโกเมื่อประธานาธิบดีชราอย่างดิอาซถูกตั้งคำถามว่า ใครจะเป็นผู้สืบทอดทางการเมืองของเขาและคำถามนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญมากขึ้น ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก มีการรื้อฟื้นตำแหน่งรองประธานาธิบดีอีกครั้งโดยดิอาซ เลือกพันธมิตรคนสนิทของเขานั่นก็คือลามอนกอรันจากกลุ่มที่ปรึกษา ซีเอนติโฟโกของเขาให้มาดำรงตำแหน่งนี้ โดยในการเลือกตั้งคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ระบอบของดิอาซได้กลายเป็นเผด็จการอย่างมาก และมีการต่อต้านจากทุกส่วนทุกภาคในสังคมของเม็กซิโกมากขึ้น ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ดิอาซเคยเป็นวีรบุรุษของชาติในช่วงการต่อต้านการแทรกแซงเม็กซิโกของฝรั่งเศสครั้งที่สองในคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ และเขาโดดเด่นมากขึ้นในสมรภูมิปวยบรา วันที่ ห้า พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ดิอาซเข้าสู่วงการเมืองหลังจากขับไล่กองทัพฝรั่งเศสออกไปในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเบนิโต ซัวเรสได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดิอาซกล่าวหาว่าซัวเรสโกงการเลือกตั้ง ซัวเรสถึงแก่อสัญกรรมในตำแหน่งในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง และเซบาสเตียน เลโด เดเคดาขึ้นสืบทอดตำแหน่งต่อจากซัวเรส ดิอาซประสบความล้มเหลวในการก่อกบฏต่อต้านประธานาธิบดีแลโดตามแผนลาโนเรีย แต่ภายหลังมีการตกลงให้นิรโทษกรรมแก่เขา แต่กระนั้นเมื่อเลโดลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งนี้ดิอาซประสบความสำเร็จในการก่อกบฏภายใต้แผนตุสเตเปก ในช่วงปีแรกๆของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ดิอาซเป็นนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญ เขาเล่นการเมืองเป็นกลุ่มการเมือง ในขณะเดียวกันก็สามารถรักษาและกระชับอำนาจของเขาเองได้ เขาใช้กองกำลังรูราเลส ซึ่งเป็นกองกำลังตำรวจติดอาวุธที่ขึ้นตรงต่อเขา ให้เป็นกลุ่มกำลังกึ่งทหารในการรักษาความสงบแถบชนบท เขาระงับการเลือกตั้งโดยโต้เถียงว่าเขารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับประเทศชาติ และเขาก็ขับเคลื่อนความเชื่อนี้ด้วยอำนาจที่แข็งแกร่ง ระเบียบและความก้าวหน้าเป็นคำคติพจน์ของระบอบการปกครองของเขา แม้ว่าดิอาซขึ้นสู่อำนาจในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ภายใต้คติพจน์ ไม่มีการลงเลือกตั้งเพื่อกลับมาใหม่ เขาให้มานูเอล กอนซาเลส โฟเรสเขาเป็นประธานาธิบดีในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ แต่ดิอาซก็ยังคงอยู่ในอำนาจอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ จนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีการระงับการเลือกตั้งเป็นระยะ และเข้มงวดในการเปิดโอกาสสู่ประชาธิปไตย ในสมัยประธานาธิบดีดิอาซนั้น โดดเด่นด้วยการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรม และการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยการเปิดประเทศรับการลงทุนจากต่างประเทศ เขาเชื่อว่าฝ่ายต่อต้านจำเป็นต้องถูกปราบปราม และต้องฟื้นฟูระเบียบกฎหมาย เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ต่อผู้ประกอบการต่างชาติ ให้มองว่าการลงทุนของพวกเขาจะปลอดภัย ความทันสมัยและความก้าวหน้าของเมืองนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายของชนชั้นแรงงานและชาวนาที่เพิ่มขึ้น เกษตรกรชาวไร่ชาวนาต่างถูกกดขี่และเอารัดเอาเปรียบ ระบบเศรษฐกิจได้นำมาซึ่งการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของยุคเปอร์ฟิเรียโต ซึ่งเขาสนับสนุนการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นถนนและเขื่อนกักเก็บน้ำ รวมถึงการพัฒนาด้านเกษตรกรรม การพัฒนาด้านอุตสาหกรรม ทำให้ชนชั้นกรรมาชีพในเมืองมีมากยิ่งขึ้น และสามารถดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศ ทั้งจากสหรัฐและสหราชอาณาจักร ความมั่งคั่ง อำนาจทางการเมือง และการเข้าถึงระบบการศึกษานั้น กระจุกตัวอยู่ในกลุ่มครอบครัวชนชั้นสูงจำนวนหนึ่ง ที่เป็นชนเชื้อสายยุโรปและเชื้อสายผสม กลุ่มชั้นนี้รู้จักในชื่ออาเซนดาโดส พวกเขาควบคุมพื้นที่บริเวณกว้างใหญ่ของประเทศ โดยมีที่ดินในครอบครองขนาดใหญ่ ประชาชนส่วนใหญ่ในเม็กซิโกเป็นชาวนาที่ไม่มีที่ดินทำกิน อาศัยอยู่ในพื้นที่ของคนอื่นที่กว้างใหญ่ หรือเป็นแรงงานในอุตสาหกรรม ที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อแลกค่าแรงที่สูงกว่าค่าแรงของทาสเพียงเล็กน้อย กลุ่มบริษัทต่างชาติส่วนใหญ่มาจากสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และสหรัฐ ดิอาซได้สร้างกลไกทางการเมืองที่น่าเกรงขามไว้ โดยครั้งแรก เขาร่วมงานกับผู้มีอิทธิพลในภูมิภาค และนำพาบุคคลเหล่านั้น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในระบอบของเขา หลังจากนั้นก็แทนที่พวกเขาด้วยกลุ่มเคเฟสโปลิติโกสหรือก็คือเจ้าพ่อการเมือง ซึ่งเป็นผู้จงรักภักดีต่อดิอาซ ดิอาซสามารถขจัดความขัดแย้งทางการเมืองได้อย่างชำนาญ และสามารถดึงบังเหงียนไปสู่การมีอำนาจอย่างอิสระ เขาแต่งตั้งนายทหารในกองทัพมากมาย ให้ดำรงตำแหน่งฝ่ายปกครองในรัฐต่างๆ เช่น นายพลแบร์นาโดเลเยส ผู้ซึ่งกลายเป็นผู้ว่าการรัฐนอยโวเลอองทางภาคเหนือ แต่พอหลายปีผ่านมา เหล่านายทหารถูกแทนที่ด้วยพลเรือนที่ภักดีต่อดิอาซแทน ด้วยความที่เขาเป็นนายทหารมาก่อน และเป็นผู้ที่เข้าแทรกแซงทางการเมืองโดยตรง เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ดิอาซตระหนักดีว่ากองทัพสหพันธรัฐสามารถต่อต้านเขาด้วยเช่นกัน เขาจึงเพิ่มตำแหน่งรูราเลส ซึ่งเป็นกองกำลังตำรวจที่เคยได้รับการจัดตั้งในสมัยประธานาธิบดีซัวเรส และดิอาซทำให้กองตำรวจนี้กลายเป็นกองกำลังติดอาวุธส่วนตัว รูราเรสมีจำนวนเพียง สองพันห้าร้อย นาย เมื่อเทียบกับกองทัพ สามหมื่น นายของกองทัพสหพันธรัฐ และอีก สามหมื่น นายจากกองกำลังทหารต่างประเทศที่มาสมทบ ทหารนอกกฎหมายและทหารองครักษ์ ทั้งๆที่กองตำรวจรูราเลสมีจำนวนน้อย แต่พวกเขาก็มีประสิทธิภาพสูงในการควบคุมดินแดนชนบท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขตตามทางรถไฟกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไมล์ พวกเขาเป็นกองกำลังเคลื่อนที่ มักจะขึ้นรถไฟไปพร้อมกับม้าของพวกเขาในการจัดการพวกกบฏตามพื้นที่ห่างไกลของเม็กซิโก การก่อสร้างทางรถไฟได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในเม็กซิโก โดยทำให้เกิดการเร่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และเพิ่มพลังอำนาจของเม็กซิโก เป็นผลให้ความสุขของดินแดนห่างไกลที่ต้องแยกตัวจากรัฐบาลกลางต้องสิ้นสุดลง มีการสร้างสายโทรเลขถัดจากทางรถไฟ ซึ่งเป็นการสร้างการสื่อสารทางตรง ระหว่างรัฐห่างไกลกับเมืองหลวง ความเฉียบแหลมและความยืดหยุ่นทางการเมืองของดิอาซได้ฉายแววในช่วงปีแรกๆของระบบปอร์ฟิเรียโต จนกระทั่งถึงจุดเสื่อม เขานำพวกเหล่าผู้ว่าการรัฐเข้ามาอยู่ภายใต้การควบคุมและเปลี่ยนตำแหน่งตามที่เขาประสงค์ กองทัพสหพันธรัฐมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็กลายเป็นกองทัพที่ไร้ประสิทธิภาพพร้อมๆกับเหล่านายพลที่แก่ชรา และมีทหารที่พร้อมเข้าปราบปรามโดยใช้กำลัง ดิอาซ พยายามใช้วิธีการจัดการเช่นเดียวกับที่เขาทำกับระบบการเมืองเม็กซิโกซึ่งมีผลประโยชน์ทางธุรกิจโดยแสดงความเอ็นเอียงไปยังผลประโยชน์ของยุโรปเพื่อต่อต้านสหรัฐ การเอ็นเอียงไปยังผลประโยชน์ของคู่ขัดแย้งโดยเฉพาะพวกอเมริกันและอังกฤษนั้นซับซ้อนยิ่งกว่าระบอบการเล่นพรรคเล่นพวกด้วยกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นและภาคอุตสาหกรรมที่เจริญรุ่งเรืองสหภาพแรงงานเริ่มมีการจัดเงื่อนไขที่ดีขึ้นด้วยการขยายตัวของเกษตรกรรมของเม็กซิโก ทำให้ชาวนาที่ไร้ที่ดินต้องถูกบังคับให้ทำงานเพื่อแลกกับค่าจ้างจำนวนที่ต่ำหรือถูกบีบให้ย้ายเข้าเมือง การเกษตรของชาวนา ถูกกดดัน ภายใต้การขยายตัวของการทำเกษตรกรรมเช่นในรัฐโมเรโลสทางตอนใต้ของเม็กซิโกซิตี้มีการทำไร่อ้อยน้ำตาลที่เจริญเติบโตมีสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการเรียกว่าแรงกดดันชาวนา ซึ่งการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรสวนทางกับจำนวนที่ดินที่สูญเสียค่าจ้างที่ลดลงและสิทธิในการครอบครองที่ดินที่ไม่มั่นคง นำมาซึ่งความเสื่อมลงของระบบเศรษฐกิจในวงกว้าง แต่ภูมิภาคที่อยู่ภายใต้ความตึงเครียดที่สุดกลับไม่ใช่เขตที่เกิดการกบฏ มีชาวเม็กซิโกจำนวนหนึ่งเริ่มจัดตั้งกลุ่มต่อต้านนโยบายของประธานาธิบดีดิอาซซึ่งเขาต้อนรับการเข้ามาของกลุ่มทุนและนายทุนต่างประเทศ มีการต่อต้านกลุ่มสหภาพแรงงานที่เพิ่งจัดตั้ง และเกิดการต่อต้านของกลุ่มชาวนาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่การเกษตรกำลังรุ่งเรืองในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า กลุ่มปัญญาชนและผู้ประท้วงชาวเม็กซิโก ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพรรคเสรีนิยมเม็กซิโกได้ร่างแผนการปฏิรูปที่รุนแรง ซึ่งพวกเขามุ่งแต่เสนอแผนการที่ระบอบของดีอาซตัดสินว่าเป็นสิ่งที่แย่ที่สุด ผู้นำที่โดดเด่นที่สุดของพรรคเสรีนิยมเม็กซิโกนั่นก็คือริคาโด โฟเรส มากอน พร้อมกับน้องชายของเขาคือเอนริเกและพี่ชายของเขาคือเคซูส สามพี่น้อง ได้ร่วมมือกับหลุยเกบาลาโลบาโต และอันโตนิโอดิอาสโซโตอิกามาซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านระบอบดีอาซ ในการตีพิมพ์หนังสือพิมพ์เอวิโซเดอาอุยโซเต การ์ตูนล้อเลียนการเมืองถูกวาดโดยโคเซกัวดาลูเปโปซาดาซึ่งได้วาดล้อเลียนนักการเมืองและกลุ่มชนชั้นนำในสังคมโดยภาพตลกขบขันอันเผ็ดร้อน โดยแสดงภาพว่ากลุ่มพวกเขานั้นเป็นพวกโครงกระดูก พรรคเสรีนิยมเม็กซิโกก่อตั้งหนังสือพิมพ์แนวอนาธิปไตยที่ต่อต้านดีอาซชื่อเลเคเนราซีออน ซึ่งตีพิมพ์ในภาษาสเปนและอังกฤษปลักเซดิสเกเรโรนักกวีอนาธิปไตยที่ลี้ภัยอยู่ที่สหรัฐก็ตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ต่อต้านดีอาซเช่นกันชื่ออัลบาโลซาในเมืองซานฟรานซิสโก ซึ่งแม้ว่ากลุ่มฝ่ายซ้ายจะมีเพียงกลุ่มเล็กๆแต่พวกเขาก็กลายเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงผ่านงานตีพิมพ์ของพวกเขาซึ่งช่วยในการต่อต้านระบอบดีอาซได้อย่างดี ฟรานซิสโก บูเยส ขนานนามบุคคลเหล่านี้ว่านักเขียนที่แท้จริงของการปฏิวัติเม็กซิโกในการปลุกเร้าคน เมื่อการเลือกตั้งคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มาถึง ฟรานซิสโก อิมาเดโร ผู้เป็นนักการเมืองหน้าใหม่ที่มีแนวคิดอุดมคติ และเป็นสมาชิกหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดของเม็กซิโก ได้ให้ทุนสนับสนุนหนังสือพิมพ์ เอล เอ็น จี และเอเลซิโอนิสตา เพื่อต่อต้านความพยายามของดีอาร์ที่จะลงเลือกตั้งเขามาดำรงตำแหน่งต่อเนื่องอีก องค์การแรงงานดำเนินการนัดหยุดงานเพื่อให้เพิ่มค่าจ้างและสวัสดิการที่ดีขึ้น พวกเขาต้องการสภาพความเป็นอยู่ของแรงงานที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นประเด็นหลักของโครงการจากพรรคเสรีนิยมที่ร่างขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า แรงงานเหมืองทองแดนบริเวณภาคเหนือของเม็กซิโกที่โซโนราดำเนินการนัดหยุดงานที่เมืองกานาเนอาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ซึ่งก็มีการปราบปรามอย่างรุนแรง ท่ามกลางข้อเรียกร้องอื่นๆ พวกเขาได้รับเงินค่าจ้างน้อยกว่าแรงงานเหมืองสัญชาติสหรัฐเสียอีก ในรัฐเบราครูซแรงงานในโรงงานสิ่งทอได้ก่อการจลาจล ในเดือนมกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ที่โรงงานใหญ่ริโอบรังโก ซึ่งเป็นโรงงานสิ่งทอที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อการประท้วงการปฏิบัติต่อต้านแรงงานอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งพวกเขาต้องจ่ายเครดิตที่สามารถใช้ได้เฉพาะร้านค้าที่ทำสัญญากับบริษัทเท่านั้น การนัดหยุดงานเหล่านี้ถูกปราบปรามอย่างไร้ความปราณี โดยเจ้าของโรงงานซึ่งได้รับความช่วยเหลือทางด้านกองกำลังจากรัฐบาล ในเหตุการณ์ที่กานาเนอา วิลเลียมเคอร์เนล เจ้าของเมือง ได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังลูอาเลสของดีอัสในโซโนรา และมีการเรียกอาริโซนาแรนเจอร์ให้ข้ามชายแดนมาจากสหรัฐด้วย ในรัฐเบราครูซกองทัพเม็กซิโกเข้าปราบปรามแรงงานสิ่งทอริโอบังโกด้วยอาวุธปืน จากนั้นนำศพของแรงงานขึ้นรถไฟบรรทุกไปยังเบราครูซซึ่งศพของพวกเขาถูกโยนทิ้งจากท่าเรือเพื่อให้เป็นอาหารฉลาม การปราบปรามการนัดหยุดงานโดยรัฐบาลไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับเม็กซิโก โดยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทั้งในสหรัฐและยุโรปตะวันตกด้วย เนื่องด้วยสื่อถูกปราบปรามในเม็กซิโก ภายใต้การปกครองของดีอาร์การจะตีพิมพ์อะไรเพียงเล็กน้อยในเม็กซิโก ถูกมองว่ากำลังวิพากษ์วิจารณ์ระบอบการเมืองการปกครอง หนังสือพิมพ์แทบไม่ได้รายงานเหตุการณ์นัดหยุดงานที่ริโอบรังโก การนัดหยุดงานที่กานาเนอา หรือการปฏิบัติต่อแรงงานอย่างโหดร้ายในไร่ที่โออาซากาและยูกาตัง กลุ่มฝ่ายท้ายที่ต่อต้านรีอัต เช่น ริคาโด โฟเรส มากอน และปรักเซดิสเกเรโล หลบหนีลี้ภัยอย่างปลอดภัยที่สหรัฐ แต่ด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับสายลับของดีอัตทำให้พวกเขาถูกจับกุมในที่สุด